บริษัท Nuevotec จำกัด เราเป็นผู้นำด้านการพัฒนาสารเสริมและวัตถุดิบอาหารสัตว์ โดยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสทางธุรกิจด้านการผลิตอาหารสัตว์ สารเสริมอาหารสัตว์ ด้วยบริการแบบครบวงจรให้แก่ท่าน ทั้งยังมุ่งเน้นเพื่อให้บริการสรรหา และผลิตสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัย ซึ่งได้รับอนุญาตจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งนี้เราเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีบริการหลากหลาย พร้อมสนับสนุนคุณให้ประสบความสำเร็จในทุกธุรกิจ ซึ่งประกอบไปด้วย บริการให้คำปรึกษาด้วยทีมงานมากประสบการณ์ ด้วยทีมงานคุณภาพที่เชี่ยวชาญในวงการอุตสาหกรรมกลุ่มสัตว์ทุกชนิด ทั้งสัตว์เศรษฐกิจ สัตว์น้ำ และสัตว์เลี้ยง เราให้บริการด้านคำปรึกษา แนะนำธุรกิจการผลิตอาหารสัตว์ และสารเสริมอาหารสัตว์ เพื่อตอบรับธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เราพร้อมพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการของท่าน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพ ภายใต้มาตรฐานระดับสากล วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรามีทีมนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ พร้อมด้วยพันธมิตรที่เป็นนักวิชาการจากหลากหลายสาขา ได้แก่ นักวิชาการด้านโภชนศาสตร์ นักวิชาการด้านปศุสัตว์และประมง พร้อมให้คำปรึกษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ อย่างมีประสิทธิภาพ ได้สูตรผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น สอดรับกับเทรนด์ที่ทันสมัย พร้อมตอบโจทย์ลูกค้าในด้านอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ และสารเสริมอาหารสัตว์ ภายใต้การควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน ด้วยมาตรฐานสากล อาทิ จี เอ็ม พี ฮาซับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า เอฟ เอส เอส ซี สองหมื่นสองพัน บริการออกแบบฉลากลงบรรจุภัณฑ์ บริษัทยังให้บริการออกแบบตราสินค้า ฉลากอย่างครบวงจรด้วยทีมงานกราฟิก โดยเรามุ่งเน้นให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ โดยสถานที่การผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสากลและมีความปลอดภัย เพื่อตอบสนองความต้องการและมอบความพึงพอใจสูงสุด ให้แก่ลูกค้าคนสำคัญของเราในราคาที่เหมาะสม บริการขึ้นทะเบียนสินค้า พร้อมสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการและผลิตภัณฑ์ ลูกค้าจะได้รับสินค้าพร้อมจำหน่าย ภายใต้แบรนด์ของตนเอง เราให้บริการแบบ One Stop Service ครบวงจร ทั้งนี้เราพร้อมสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการและรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ ตลอดจนดำเนินการขึ้นทะเบียนสินค้าจนสำเร็จพร้อมจัดจำหน่าย บริการจัดเก็บสินค้าและระบบโลจิสติกส์ นอกเหนือจากการให้บริการที่ครอบคลุมตั้งแต่การเริ่มให้คำปรึกษา ตลอดจนการขึ้นทะเบียนสินค้า และสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ อย่างพิถีพิถันในทุกรายละเอียดและในทุกขั้นตอน พร้อมทั้งคำนึงถึงคุณภาพและมาตรฐานของผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งสำคัญ ทั้งนี้เรายังมีบริการจัดเก็บสินค้าด้วยคลังสินค้าและวิธีการเก็บรักษาที่ได้มาตรฐาน รวมถึงบริการจัดส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย ท่านจึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับสินค้าที่มีนวัตกรรม พร้อมด้วยคุณภาพและมีความปลอดภัยต่อสัตว์ บริษัท Nuevotec จำกัด เราพร้อมคิดค้นนวัตกรรมที่เป็นเอกลักษณ์อย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสู่อาหารสัตว์ที่ปลอดภัย มีความโดดเด่นเฉพาะเพียงคุณเท่านั้น โดยมาตรฐานสากล และเดินเคียงข้างความสำเร็จของลูกค้าทุกท่าน ที่ให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับด้านการพัฒนาสารเสริมอาหารสัตว์ พัฒนาภาคการปศุสัตว์ไทย ให้ได้ก้าวเป็นผู้นำในการเป็นแหล่งผลิตอาหารสัตว์ที่สะอาดและปลอดภัยของโลก เราขอขอบคุณที่ไว้วางใจให้ Nuevotec ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณ หากท่านสนใจสินค้านวัตกรรม สารปรุงแต่งและสารเสริมคุณภาพอาหารสัตว์ ที่ได้มาตรฐานระดับสากล และมีความปลอดภัย สามารถติดต่อเราได้ที่ สายด่วนเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สี่ ศูนย์ สี่ สาม แปด แปด ในเวลาทำการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หรือผ่านทางอีเมล sales at sign nuevotec dot co dot th และสามารถติดตามช่องทางข้อมูลข่าวสารผ่านทาง ไลน์ Official Account และ Facebook Nuevotec ของเราด้วยนะครับ